สวัสดีครับพี่ๆท่านวันนี้พบกับช่อง PN พระบ้านกันอีกเช่นเคยครับผมวันนี้เป็น EP ที่ 83 แล้วนะพี่นะมีพระบ้านมาแบ่งปัน1ชุดเหมือนเดิมเลยครับผมองค์ละ150 บาทครับผมพร้อมส่งทุกรายการเลยนะพี่นะส่งฟรีมีเก็บเงินปลายทางครับผมแต่ถ้าพี่ๆในรับ2องค์ก็ลดเหลือ200 บาทเหมือนเดิมเลยนะพี่นะส่วนช่องทางการติดต่อเราเบอร์โทร 0824804746 ครับผมส่วน ID Line ก็จะเป็น POPCORN 2533นะพี่นะหรือว่าจะแอดเป็นทางเบอร์โทรก็ได้ครับผมได้ทั้ง2ช่องทางเลยครับผมวันนี้เดี๋ยวลองเรื่องรับชมกันดูก่อนนะพี่นะเผื่อจะถูกใจองค์ไหนครับผมดูให้ชอบดูให้ถูกใจกันอีกเหมือนเดิมเลยนะพี่นะเดี๋ยวเรามาเริ่มเป็นปิดตารายการที่1เลยนี่ ปิดตารายการที่1นะพี่นะ นี่ครับ นี่เนื้อหาแบบนี้เลยนะครับผมนี่องค์นี้ รายการที่1ครับผมถ้ารูปภาพไม่ชัดยังไงแอดไลน์มาขอดูภาพเพิ่มเติมกันก่อนได้เลยนะพี่นะหรือว่าถูกใจองค์ไหนชอบใจองค์ไหนแล้วก็ทักไลน์หรือโทรมาแจ้งหมายเลขปิดกับผมได้เลยครับผม2องค์200 บาทพร้อมส่งเหมือนเดิมเลยนะพี่นะ นี่องค์นี้หมายเลข1ครับผม ต่อไปเป็นปิดตาหลวงพ่อพัดหมายเลข2นี่พร้อมเลี่ยมแบบว่า คือได้ไปนี่ก็คือ แขวนใช้งานได้เลยนะนี่องค์นี้มาพร้อมแป้งเจิมนะครับแป้งเจิมเดิมๆเลยนะนี่เห็นไหม นี่แป้งเจิมเดิมๆเนื้อหามวลสารแบบนี้เลยนะครับเป็นรุ่น100 ปีหลวงพ่อพัดนะเป็นปี65นะครับผมเลขโค้ด137ครับผมนี่หลวงพ่อพัดวัดห้วยด้วนนี่ดูเนื้อหามวลสารรุ่นนี้ทันหลวงพ่อพัดนะครับนี่เป็นปี65นะนี่เห็นไหมนิ้วมือเรียงสวยเลยนะครับนี่แป้งเจิมแบบนี้เลยองค์นี้หมายเลข2ครับผม ต่อไปเป็นหมายเลข3ก็จะเป็นรูปเหมือนสมเด็จพุทธจารย์โตอาจจะเป็นเนื้อ เรซินนะ ผมว่าเป็นเนื้อเรซินนะครับผมเนี่ย เป็นเนื้อเรซินนะผมว่านะ ครับ องค์นี้หมายเลข3ครับผม ต่อไปเป็นพระสังกัจจายเนื้อดินวันนี้ได้มา2องค์ครับผมหมายเลข4นะองค์นี้จะเป็นหมายเลข4จะเป็นทางหลวงพ่อกวยไหม เนี่ยเป็นเนื้อดินนะพี่นะเห็นไหมเนี่ยรอย นี่ครับ เป็นอุดกิ่งนะนี่ กิ่งดังนะครับผม องค์นี้หมายเลข4ครับผม นี่ครับองค์นี้หมายเลข4ต่อไปเป็นพระสังกัจจายเนื้อดินหมายเลข5ครับผม นี่องค์นี้หมายเลข5นะครับ นี่ครับ นี่ หมายเลข5ครับผม นี่ครับในองค์นี้หมายเลข5นะ ต่อไปเป็นหมายเลข6จะเป็นขุนแผนอุ้มไก่หลวงปู่สวงนี่ ขุนแผนอุ้มไก่เนื้อดินหลวงปู่สวงหมายเลข6ครับผมองค์นี้ นี่ครับ นี่ หมายเลข6นะครับผมนี่ หลวงปู่สวง นะครับในองค์นี้หมายเลข6ครับผมนี่เลี่ยมเดิมๆมาแบบนี้นะนี่เห็นไหม เนี่ยเลี่ยมใช้มาแบบนี้เลยครับผม ในองค์นี้หมายเลข6ต่อไปเป็นหมายเลข7เป็นพระสังกัจจายหลวงพ่อเดิมนี่รูปหล่อพระสังกัจจายหลวงพ่อเดิมหมายเลข7ครับผม นี่ครับ นี่ รูปหล่อพระสังกัจจาย หลวงพ่อเดิมองค์นี้หมายเลข7นะครับผม ต่อไปเป็นหลวงพ่อโตหมายเลข8นะครับ หลวงพ่อโตหมายเลข8ครับผมองค์นี้ นี่ครับในองค์นี้หมายเลข8ครับผม ต่อไปเป็นเหรียญกลมหลวงพ่อกวยหมายเลข9นะครับ เป็นเหรียญกลมหลวงพ่อกวย หมายเลข9ครับผม นี่ นี่ครับองค์นี้หมายเลข9ครับผม ต่อไปเป็นพระกิ่งหมายเลข10นี่กิ่งเก่าๆแบบนี้เลยนะ มีรอยจานด้วยใต้ฐานครับผมนี่ องค์นี้หมายเลข10นะ นี่กิ่งเก่าๆแบบนี้เลย นี่ครับรอยจานแบบนี้นะ เนี่ย องค์นี้หมายเลข10นะครับ กิ่งดังนะครับนี่กิ่งดังหมายเลข10ต่อไปเป็นหมายเลข11ก็จะเป็นพระแก้วใช่ไหม พระแก้วมรกต หมายเลข11ครับผม นี่ ครับ องค์นี้หมายเลข11ครับผม นี่ครับนี่ หมายเลข11ครับผม ต่อไปเป็นหมายเลข12ก็จะเป็นปู่ทวดเนื้อผงน้ำมันนะนี่ ไม่ค่อยได้เจอนะพี่นะเป็นปู่ทวดเนื้อผงน้ำมันนะ นี่หมายเลข12นะครับผม นี่เป็นเนื้อผงน้ำมัน แต่ผมไม่ทราบออกที่ไหนนะได้มาแบบนี้เลย เนื้อหาเก่าๆดีครับผม นี่ เนื้อหาเก่าๆดีนะพี่นะ หมายเลข12ครับผม หลวงปู่ทวดเนื้อผงน้ำมัน ต่อไปเป็นปิดตาหมายเลข13นี่ครับ นี่ องค์นี้เป็นหมายเลข13ครับผม นี่หมายเลข13ครับผม ต่อไปเป็นปิดตาหมายเลข14องค์นี้น่าจะเป็นปิดตาทางหลวงปู่ไข่นะพี่นะ นี่ครับ ด้านหลังเป็นยันแบบนี้เลยนะ นี่หมายเลข14ครับผม ต่อไปเป็นปิดตาปักเป้าหมายเลข15นี่ จะเป็นปิดตาปักเป้าแบบนี้นะครับผม นี่ครับ นี่ครับ นี่ องค์นี้หมายเลข15ครับผม ต่อไปเป็นหมายเลข16 16เป็นเหรียญเสมาหลวงปู่ทวดครับผมนี่ หมายเลข16นี่ครับองค์นี้หมายเลข16ครับผม ต่อไปเป็นหมายเลข17 17เนี่ยผมมองว่าเป็นปิดตาทางหลวงปู่ยิ้มนะพี่นะเนี่ย นะครับ นี่ ได้กรอบแบบว่าเก่าๆแบบนี้เลี่ยมปิดหลังนะพี่นะ นี่องค์นี้หมายเลข17ครับผม ต่อไปเป็นหมายเลข18ก็จะเป็นเหรียญรุ่นรับเสด็จหลวงพ่อคูณนะพี่นะปี36ครับผม นี่ องค์นี้หมายเลข18ครับผม เป็นเหรียญรุ่นรับเสด็จหลวงพ่อคูณครับผม นี่ หมายเลข18ต่อไปเป็นหมายเลข19เป็นพระนางพญาหลังอุหลวงพ่อจงวัดหน้าต่างนอก นี่ครับ หมายเลข19นี่ครับ นี่ครับองค์นี้หมายเลข19ต่อไปเป็นหมายเลขที่20 20นี่จะเป็นเหรียญสมเด็จพระเจ้ากรุงธนบุรีนะพี่นะนี่ หลังเป็นพระปางวัดอรุณ เหรียญเนื้อหาเก่าๆนะพี่นะ นี่ นี่ครับหมายเลขที่20ครับผม นี่ครับ นี่เป็นพระปางวัดอรุณนะพี่นะ นี่ หมายเลขที่20ครับผมองค์นี้ ต่อไปเป็นเหรียญหลวงพ่อคูณรุ่นย้อนยุคนะพี่นะนี่เป็นรุ่นย้อนยุครุ่นบารมี19ย้อนยุคนะพี่นะ นี่ครับหมายเลขที่21นี่ครับ นี่เป็นรุ่นทำย้อนยุคนะ นี่ครับ นี่ เป็นปี19ย้อนยุคครับผมนี่หมายเลขที่21ต่อไปเป็นเหรียญหล่อ วัดสามปื้มเลย หมายเลขที่22หล่อโบราณวัดสามปื้ม นี่ครับ นี่ หมายเลขที่22ครับผม ต่อไปเป็นหมายเลขที่23จะเป็นปู่ทวด อะไรนะ พระครูใบดีกาขาวแม้แบบนี้ครับผม เนี่ย นะครับ องค์นี้หมายเลขที่23ต่อไปเป็นหมายเลขที่24ก็จะเป็นเขาเรียกพระอู่ทองออกศึกใช่ไหมวัดป่าเลไลครับผมเนี่ยแบบเนี้ยด้านหลังเป็นแบบนี้ไปนะ เนี่ยองค์นี้หมายเลขที่24นะ เนี่ย นะครับ พระอู่ทองออกศึกวัดป่าเลไลครับผม นี่หมายเลขที่24ต่อไปเป็นหมายเลขที่25องค์นี้พร้อมเลี่ยมมาสวยๆเลยเป็นนาคปกหลวงพ่อศิลป์วัดละหารใหญ่ปี61นะ นี่ นาคปกลงยา หลวงพ่อศิลป์วัดละหารใหญ่พร้อมเลี่ยมพลาสติกมาเรียบร้อยแล้วนะ นี่ เลขโค้ด965นะครับนี่ ปี61นะครับนี่เห็นไหมพร้อมเลี่ยมได้สวยมาเลยเนี่ย เลี่ยมนี่ก็น่าจะหลายร้อยนะพี่นะเลี่ยมแบบนี้ครับผมองค์นี้หมายเลข25ต่อไปเป็นเหรียญหันข้างหลวงพ่อแพรหมายเลข26ครับผม เป็นเหรียญหันข้างหลวงพ่อแพรหมายเลขที่26ปี2528นี่ เหรียญหันข้างหลวงพ่อแพรครับผม นี่วัดพิกุลทองนะพี่นะ นี่ ปี2528นี่หมายเลข26ครับผม นี่ครับต่อไปเป็นหมายเลขที่27จะเป็นปิดตาหลวงปู่เอี่ยมรุ่นซื้อที่ดินปี67นะหลวงปู่เอี่ยมวัดสะพานสูงเป็นรุ่นซื้อที่ดินปี67หมายเลขที่27ครับผม นี่ครับ นี่มีตะกรุดด้วยนะพี่นะ นี่ครับ องค์นี้หมายเลขที่27นะครับผม ปิดตาปู่เอี่ยมรุ่นซื้อที่ดินปี67ต่อไปเป็นรายการที่28จะเป็นเหรียญหลวงพ่อพัดนะวันนี้ได้เหรียญมา1เหรียญเป็นปี63เป็นปีลึกนะพี่นะรุ่นเศรษฐี99นะครับเป็นปีลึกนะปี63นี่เป็นเหรียญทรงเสมาแบบนี้นะ นี่ครับ นี่ เลขโค้ด1921นะนี่ นี่ครับ นี่ครับเหรียญนี้รายการที่28นะ นี่ครับรายการที่28ครับผมเหรียญหลวงพ่อพัดนะปี63ต่อไปเป็นรายการที่29จะเป็นเหรียญหลวงปู่เจียง วัดโนนเรือศรีสะเกษนะเป็นเหรียญเจริญพรล่าง นี่ หลวงปู่เจียง เผื่อพี่ท่านใดตามหาอยู่นะ เป็นเหรียญเจริญพรล่างนะครับ นี่ครับ เป็นปีอะไรจะดูก่อนนะพี่นะ วัดโนนเรือปี63นี่ เป็นปี63นะครับ นี่เหรียญสวยๆเลยนะพี่นะ องค์นี้รายการที่29เหรียญหลวงปู่เจียงครับผม เผื่อพี่ท่านใดตามหานะครับสายศรีสะเกษครับผม ต่อไปเป็นรายการที่30ก็จะเป็น สมเด็จพระอาจารย์โตชินบัญชร8ทิศนี่เป็นเหรียญนะ รายการที่30เหรียญชินบัญชรนะสมเด็จพุทธาจารย์โตนะครับผมนี่ เหรียญนี้รายการที่30เป็นปี66นะ นี่ชินบัญชร8ทิศ เลขโค้ดอะไร344เนี่ย344นะพี่นะองค์นี้รายการที่30ครับผม นี่นะแล้วก็สำหรับพี่ๆท่านใดที่อยากดูรูปภาพเพิ่มเติมผมแกไลน์มาดูได้เลยนะครับหรือว่าจะโทรมาสอบถามกันก่อนก็ได้นะครับสำหรับวันนี้ก็ขอขอบคุณครับ